หนูก็ถามเขาตรงๆว่าคือทุกวันนี้อยากให้อยู่ไหมหรือว่าอยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ถ้าอยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้อย่างเงี้ยหนูไปดีกว่าไหมคือมันจะได้ไม่ต้องมาไม่มีความสุขต่อกันถ้าสมมติว่าเธอคิดว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่มีความสุขก็แค่ปล่อยมือกันแต่เขาก็กลับโหมาใส่ใจมากแบบมากพิเศษแบบทั้งที่ก่อนหน้าเนี้ยคือหายไปทำไม
อืม
เพราะเขารู้ว่าหนูไม่ไปอยู่แล้ว
คือแบบ
เพราะเขารู้ไงว่าเขาทำยังไง
ใช่ไหมคะ
แล้วหนูจะอยู่ต่อ
อืม
Club Friday.
รักเก่าครั้งใหม่
คือของหนูอะค่ะมันเป็นรักต่างวัยใช่ไหมคะแฟนหกสิบสองหนูสามสิบสอง
โอ้ครึ่ง
แล้ว
ๆ
อืม
คือเป็นรักที่กลับมารักกันครั้งที่สามแล้วค่ะเคยเลิกรากันไปสองครั้งแล้ว
อืม
คือเมื่อปลายปีที่แล้วหนูมีปัญหาโดนโกงโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลดความแบบก็คือแย่เลยค่ะชีวิตผ่านเพแล้วเขาก็กลับมาดูแลทีเนี้ยหนูก็เลยเริ่มเปิดใจกลับไปคบกับเขาอีกครั้งหนึ่งแต่ตลอดเวลาหรือว่าทุกครั้งอะค่ะที่มีปัญหาค่ะมันจะมีปัญหาจากว่าคือเขาจะเป็นคนอัธยาศัยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูก็จะเจอแชทแล้วเขาก็จะอ้างว่าเพื่อนจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
หนูเริ่มมองว่ามันไม่ใช่แหละมันหลายคนมันแบบคำพูดที่มันแบบมากกว่าเพื่อนอะค่ะ
อืม
แต่เขาก็ไม่ไม่ปรับไม่เปลี่ยนครั้งแรกเนี่ยคือเขามีครอบครัวแล้วมันรู้ทีหลังแล้วก็คืออ่ะแยกย้ายแต่ครั้งที่สองอะค่ะตอนนั้นเขาเลิกกับครอบครัวแล้วแล้วคือเขาไม่มีใครหนูก็ไม่มีใครก็เลยวนกลับมารักกัน
อืม ค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยค่ะหนูหนูท้องแล้วเขาให้ไปทำแท้ง
ค่ะ อ้าว ทำไมล่ะคะ ก็เขาไม่ได้มีใครแล้วนี่
คือเขา คือหนูก็ไม่รู้เหตุผลนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาอายุเยอะแล้วแล้วเขาอะแบบกลัวลูกจะไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนั้นหนูแอบไปขอพรจากพระตรีมูรติแบบว่าถ้ารักครั้งนี้ใช่อะค่ะก็ขอให้มีอะไรมาผูกมัดแต่ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้มีอะไรมาทำให้หนูอะเสียใจจนตัดใจจากเขาได้แล้วประมาณสองสัปดาห์ก็ท้องพอท้องปุ๊บเขาให้ไปทำแท้งหนูก็เลยแบบโอเคงั้นก็เลิก
อืม
อืม
ก็เลิกอีก
ค่ะแล้ว
ค่ะ
ค่ะเลิกกันไปประมาณสี่ปีห้าปีค่ะแล้วคือเมื่อปลายปีที่แล้วหนูมีปัญหาหนักมากเลิกกับครอบครัวแล้วก็เขาก็กลับมาแบบช่วยเหลือดูแลแต่พอคือช่วงเนี้ยคือเหมือนเขาอยากรักก็รักอยากเลิกอยากหายไปก็หายแล้วคือเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะหนูป่วยแล้วหนูก็เลยแบบยื่นคำขาดกับเขาว่าเออหนูว่าหนูถ้าเป็นแบบเนี้ยเราควรเลิกกันไหมคือหนูแบบอยากได้คนที่ใส่ใจหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ทำแบบคิดจะรักก็รักคิดจะเลิกก็หายไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหนูไปเจอแชทเนี่ยช่วงเวลาที่เราไม่สบายเขาบอกว่าเขาทำงานไม่ได้คุยกับเราแต่พอหนูไปแอบดูแชทก็ไปเจอเขาวิดีโอคอลคุยกับคนอื่นแล้วมันก็เลยทำให้หนูแบบโอเคงั้นหนูจะเลิกแล้วนะคือไปตอนนี้ได้เลยตอนที่หนูไม่สบายเออหนูจะได้เลิกง่ายแต่เขาก็กลับมาแบบมาใส่ใจมาดูแลมารับทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน
อืม
อืม
เดิมจนหนูก็เลยรู้สึกว่าคือตอนเนี้ยหนูควรเอาไงต่อดี
อืม คนบางคนเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเนาะ
วนแล้ววนอีก
จริง
วนไปวนมาทำให้เสียใจครั้ง
อืม
คือ
แล้วครั้งเล่า
ใช่ค่ะคือแบบมันยากมากเลยนะคะกว่าจะตัดใจเพราะว่าเวลาช่วงที่เราแบบจะตัดใจได้จริงๆเนี่ยเขาก็จะวนกลับมาทำดีอย่างเงี้ยมานั่งรอเฝ้าพาไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราใจอ่อนแต่พอเราใจอ่อน ประมาณอีกนิดนึงก็เหมือนเดิมวนกลับมาเหมือนเดิมไปคุยกับคนอื่น
ไปแชตอีกแล้ว ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็มองว่าเขาอะแค่แชทคุยเฉยๆไม่ได้แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่าว่าหนูสารพัดอะไรเงี้ยว่าหนูงี่เง่าอะไรเงี้ยซึ่งหนูอะคือแค่การคุยกับคนอื่นอะมันก็เป็นการไม่ซื่อสัตย์แล้วอะ
เออ
คือหนูอะที่กลับมาเลือกเขาหรือว่าให้โอกาสเขาอะเพราะคิดว่าถ้าวันหนึ่งเราดีกับเขาซื่อสัตย์กับเขาแล้วก็เออโอเคอย่างเงี้ยมันอาจจะได้ความรักที่ดีตอบแทนกลับมาซึ่งที่หนูคบกับเขาเนี่ยเพราะคิดว่าเออเขาอายุเยอะแล้วอาจจะแบบเออไม่อยากคุยกับใครไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยากจะมีแค่เราอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันกลับสวนทางเลย
แต่แต่แต่บีคะถ้าลองเรามองอย่างมีสติเนาะมองย้อนกลับไปเนาะครั้งแรกเหมือนเราถูกหลอกเนาะเขามีคนอื่นอยู่
อืม
แล้วก็พอรู้ก็เยอะเลิกกันไปครั้งที่สองพี่ว่านี้น่ากลัวท้องเขาบอกไปทำแท้ง
อืม ค่ะ
ไม่รู้เพราะอะไรแหละแต่น่ากลัวนะคะผู้ชายที่แบบมีลูกแล้วบอกไปทำแท้งเนี่ยพี่รู้สึกว่าโอ้โหใจคอ
แล้วก็เอาไปฆ่าเลย
ใช่ปะ
เอาไปฆ่าลูกอืม
เออไปฆ่าลูกไปแล้วอีกครั้งหนึ่งกลับมาก็เหมือนก็เหมือนจะดีแต่ก็ยังแบบยังอยากใช้ชีวิตแบบของตัวเองอยู่
ยังอยากโสด
มันสามรอบแล้วอะค่ะบีที่พี่เข้าใจว่าไม่ว่าบีจะรักเขาขนาดไหนหรือพยายามจะคิดหาว่าเขาดีกับเรานู่นนี่ขนาดไหนแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะใดๆก็ตามแต่ในความเป็นตัวตนของเขาเขาก็คือเป็นแบบนี้แหละ
ค่ะ อืม
พี่คิดว่าอายุหกสิบสองแล้วก็คงก็คงแก้ไม่ได้คงไม่เปลี่ยนอะไอ้ที่เราคาดหวังว่าเออแก่แล้วก็คงดีขึ้นสิไม่แน่หรอกค่ะบีบางคนแก่จนตายไปก็ก็ยังเป็นอย่างเดิมยังคิดไม่ได้ก็มีเพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้หนูเห็นชัดละว่าคนคนนี้เป็นแบบนี้ทีเนี้ยไอ้เหตุผลว่าเราควรจะทนต่อไปอยู่หรือจะทนต่อไปหรือจะแบบจะเดินออกไปดีอะไรอย่างเงี้ยมันมันน่าจะมีคำตอบแล้วเนอะ
<chuckles> ยังคิดไม่ได้อยู่ดี ค่ะ อืม จริง ๆ แล้วการเป็นคนรักกันมันคือใจเขาใจเราอะ ใช่เปล่าคะเขาบอก
ใช่
"เธองี่เง่า ฉันก็แค่แชตกับคนอื่น" เฮ้ย ทำไมเขาถึงคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแค่ล่ะ
ใช่
ใช่เปล่าคะ เวลาที่เรารักกัน
ใช่ค่ะ
เราก็จะดูแลคนของเรา เธอต้องดูแลฉัน ฉันดูแลเธอ และพี่อ้อยว่าคนเรา common sense ปกติอะ คนเรามีแฟนแล้วแฟนคุยกับคนอื่นอะ ต่อให้บอกว่าแค่ส่งสติ๊กเกอร์ไลน์เองนะ แต่มันก็ยังรู้สึกได้ว่า
<chuckles> มันก็ไม่แค่หรอกค่ะ
มันก็ไม่แค่อยู่ดีถูกเปล่าคะ
ใช่ไหมคะ
และทั้งหมดอะบีจ๋า เรา เรา เราต้องยอมรับค่ะ เราเปลี่ยนเขาได้เหรอ กี่รอบแล้วเนี่ย
ใช่
เราเปลี่ยนเขาไม่ได้
แล้ว
อืม เพราะเขารู้ว่าหนูไม่ไปอยู่แล้ว
คือแบบ ใช่ไหมคะ
เพราะเขารู้ไงว่าเขาทำยังไงแล้วหนูจะอยู่ต่อถามว่าเอ้ยแล้วแปลว่าเขารักหนูเหรอที่เขาอยากให้หนูอยู่ต่อก็ไม่แน่อะค่ะบางคนก็อยากจะมีเอาไว้อะ
อืม อืม เพราะหนูก็ดูอดทนดี
อืม
เป็น สิบ ปีก็ยังอยู่ที่เดิม
ก็ก็หนูอยู่ก็อาจจะดีกว่าไม่อยู่มั้งสำหรับเขานะ
อืม
ก็มีหนูเอาไว้ก็คงจะดีกว่าไม่มีแต่ก็ไม่ได้อยากถึงขนาดรักขนาดแบบอยากจะดูแลอันนี้พี่พยายามถอดรหัสนะนะคะว่าจากสิ่งที่เขาทำแต่อย่างที่บอกไงตอนเนี้ยเราอ่านรหัสเราถอดรหัสเขาเราเข้าใจเขาละเขาเป็นแบบนี้แหละอันเนี้ยมันกลับมาอยู่ที่บีแต่หากว่าบีจะตัดสินใจยังไง
ค่ะ อืม
อันเนี้ยอยู่ที่หนู
ค่ะ หรืออาจจะยังไม่ต้องตัดสินใจวันนี้ จะลองดูอีกสักตั้งก็ได้ค่ะบี แต่ทั้งหมดเขาเปลี่ยนไม่ได้ พอหนูอยู่เพลินๆ เดี๋ยวสักพักก็แชทกับคนอื่นอีกละ มีความสนุกตื่นเต้นกับการได้แบบบริหารเสน่ห์ โดยที่ไม่แคร์ว่าบีจะรู้สึกยังไง
แต่พอถึงเวลา <coughs> บีบอกไม่ไหวบีจะไป ก็เอามาเอาใจแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
พอรู้ว่าเดี๋ยวทำแบบเนี้ยเดี๋ยวบีก็อยู่เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะซ้ำไปซ้ำมา
บีจ๋า พี่ยังอยากส่งกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนในโลก หรือผู้ชายทุกคนในโลกที่มีความรัก จงมีความสุขมากกว่าความทุกข์ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเข้าสู่โหมดความรักและทนทุกข์ทรมาน พี่ว่าเรากำลังใจร้ายต่อตัวเองไปหน่อย
ค่ะ
นะคะ
ความอดทนต้องใช้กับคนที่คู่ควรนะคะบีนะ
นะ
นะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
รักเก่าครั้งใหม่